น้องฟาร์มฝ่ายแดง ยกนี้นี่ยัง ไม่ ออกครับทางด้านของน้องฟาร์มปกตินี่จะเดินเลยนะครับแต่ว่ายกนี้นี่ค่อยๆขยับครับ ขณะที่เพชรเองนี่ยังไม่เร่งเลยครับ พอกรรมการสับมือนี่แกถอยหลังก่อนเลยครับครึ่งก้าวครับส่งสัญญาณให้รู้ครับว่าวันนี้จะตั้งรับแล้วครับในยกนี้
โอ้โหรูปร่างดีนะครับแข้งขวานี่ก็ ออกสวยด้วยนะครับทางด้านของเพชรต้องขยันมากกว่านี้นะครับดูครับโอ้โหเรียกว่าทั้งซ้ายทั้งขวานี่ออกสวยเลยนะครับแข้งมาดูกันทางด้านของน้องฟาร์มนี่พยายามจะเบียดนะครับอาศัยเก๋า คู่เลยครับเจาะยางเข้าไปเอาละครับแล้วก็มีหมัดตามด้วยครับ
ค่อยเบียดเข้าไปครับทางด้านของน้องฟาร์ม เพชรเองก็พยายามจะตีกรรเชียงครับออกข้างครับหาจังหวะวางแข้งแต่ว่าจังหวะยังไม่ได้ครับเพราะว่าน้องฟาร์มเองก็ยังยืนห่างๆครับพอหาจังหวะเตะไม่ได้ถีบไปก่อนเลยครับทางด้านของเพชร
ถีบมาถีบคืนเหมือนกันเลยครับ ค่อยๆเดินลำเลียงเกมเข้าไปครับ จ้องแล้วออกขวาขึ้นก้านคอเลยครับเจอขวาคืนมาเหมือนกันครับคนละแข้งครับ
โอ้โหเรียกว่าเดินขู่เลยนะครับแล้วออกแต่ละดอกนี่เน้นทุกดอกนะครับทางด้านของน้องฟาร์มดูว่าทางด้านเพชรเองนี่ก็กระดูกเป็นรองก็จริงนะครับแต่ดูจากสีหน้านี่ก็มุ่งมั่นไม่แพ้กันแล้วครับรูปร่างลอยกว่าด้วยครับ อาศัยจังหวะนะครับคอยโต้ด้วยแข้งนะครับคืนตลอดดูนะครับว่าเอาละครับเรียกว่าประมาทไม่ได้นะครับทางด้านของน้องฟาร์มเก๋าก็จริงนะครับแต่วันนี้นี่เริ่มจะขยับเข้าหาบ้างแล้วครับทางด้านของเพชร
เดินเชิงมา เกือบ5 นาทีครับทางด้านของเพชรครับ แต่ก็ยังเดินไม่จริงครับขยับก้าวเดียวแล้วก็ที่เหลือออกมาถอยเหมือนเดิมครับเอาครับแข้งซ้ายน้องฟาร์ม สองแข้งเบิ้ลโดนขวาสวนขึ้นไปครับพยายามจะ ซัดแข้งขึ้นมาครับแต่ว่าจังหวะนี้วงในก่อนครับน้องฟาร์มล็อกสวยแต่ว่ายังไม่ได้ตีครับขณะที่เพชรเองก็ยังนิ่งๆครับล็อกได้ล็อกไปครับถ้าไม่ตีก็ไม่มีประโยชน์ครับ
ไปปลายยกที่2นะครับประมาณ30วินาทีครับ ก็ยังไม่ได้เร่งกันมากนะครับ พยายามเตะเจาะล่างครับแต่ว่าเพชรเนี่ยดึงหลบไว้ได้ครับเข้าไปออกแข้งพร้อมๆกันครับ
โอ้โหเรียกว่าออกได้สองกาดเลยนะครับทางด้านของเพชรทั้งซ้ายทั้งขวานี่ออกได้สวยเลยมาดูน้องฟาร์มนะครับขยับเข้าไปหาโดนขวาอีกแล้วนะครับโต้คืนด้วยขวาเหมือนกันโอ้โหเกมการชกตอนนี้ก็ถือว่าคู่ขี้สูสีนะครับใครที่มองว่าทางด้านของน้องฟาร์มนี่เหนือกว่านี่ถึงตอนนี้นี่อะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งสิ้นครับคู่นี้
โดยเฉพาะกำปั้นซ้ายหน้าครับเมื่อสักครู่เห็นแล้วนะครับกำปั้นของเพชรนะครับ โอ้อันตรายทีเดียวครับออกมาเมื่อสักครู่ครับ
ฟาร์มแข้งขวาครับโดนเพชรขวาขึ้นมาเหมือนกันครับวงในพยายามจะเกี่ยวแต่ว่าเกี่ยวไม่อยู่ครับหมดยกที่2ครับเดี๋ยวกินน้ำกันก่อนแป๊บหนึ่งครับมาตามกันต่อยกหน้า อะไรให้เห็นแล้วครับในยกนี้ครับเพราะว่าถอยตั้งรับมา2ยกแล้วครับน้องฟาร์มเปิดเกมเดินก่อนเลยครับ สายหน้าครับเปิดทาง ค่อยๆย่นเข้าไปครับเบียดเข้าไปน้องฟาร์มแข้งขวามาครับ แข้งขวาอีกทีครับเพชรโต้ขวาแต่ว่าโดนเกี่ยว พยายามจะหักครับแต่ว่าเพชรไม่ยอมสุดท้ายลงไปทั้งคู่ครับ
โอ้โหเรียกว่าจะหักเขานะครับไปเสียหลักล้มไปเองด้วยนะครับทางด้านของน้องฟาร์มและดูแล้วว่าไม่กลัวด้วยนะครับไม่มีตกใจด้วยนะครับแข้งขวานี้ออกสวยออกแม่นด้วยเอามาดูกันนะครับพยายามจะเบียดตัวเล็กนะครับจะปล้ำในโอ้โหแต่มาโดนล็อกไว้ลูกนี้นะครับเรียกว่าทำได้ดีเลยนะครับทางด้านของเพชร
พยายามจะหักครับ จังหวะเดียวกันกับที่กรรมการเข้ามาเบรกเกมครับแข้งขวาไปต่อครับทางด้านของน้องฟาร์มมีศอกขวาคืนไปครับเพชร ดูในครับยังไงปั๊มรัดฟัดกันไปครับต้องดูแล้วครับความแข็งแกร่งหัวจิตหัวใจครับเป็นยังไงของทั้งคู่
ป้ายหน้าขวางว่าไว้ครับแต่ว่าแหมยังไม่ตีครับ จังหวะนี้ไม่ตีก็กรรมการจับแยกครับสับมือชกครับเดินเข้าหาครับน้องฟาร์ม โอ้เจอแข้งขวาออกก่อนเลยครับชิงมาออกมาก่อนนะครับแข้งขวาของเพชรนะครับ วงในครับ ป้ายหน้าขวางหน้าไว้ครับเพชรแล้วก็แทงซ้ายครับ แทงขวาครับโอ้โหขวาหลุดครับเจอขวานี้ทำโทษเข้าไปเต็มชายโครงเลยครับ
โอ้โหเรียกว่ามีโต้ตลอดเหมือนกันนะครับทางด้านของเพชรนี่ไม่ยอมทั้งนอกทั้งในนะครับเอาละครับอย่างนี้สนุกนะครับน้องฟาร์มพยายามจะเดินเร็วขึ้นแล้วตอนนี้มีหมัดด้วยนะครับแล้วก็ปล้ำในมาโดนลูกล็อกลูกขวางนะครับดูครับโอ้โหวันนี้ก็ถือว่าทำหน้าที่ได้ดีเลยนะครับทางด้านของเพชรรุ่นน้องก็จริงแต่ไม่มีตกใจไม่มีกลัวเลย
ก็ถือว่าเป็นมวยที่ชกเกมรับได้ดีครับ จังหวะนี้บิดมาแล้วก็แทงซ้ายไปทีครับ เสียบขวาต่อเนื่องน้องฟาร์มพยายามจะขวางหน้าแทงได้ไหมแทงขวาไปครับยกนี้นี่ต้องบอกว่าทางด้านของเพชรนี่ยกระดับการชกได้ดีขึ้นชัดเจนครับอุ้ยมีศอกซ้ายด้วยครับ น้องฟาร์มไม่สนครับชนในอย่างเดียวตีได้ไหมโดนขวางพยายามจะเกี่ยวพยายามจะเกี่ยวโต้ซ้ายไปอีกทีครับ
อาวุธมวยนี่ถือว่างัดมาครบเครื่องเลยนะครับดูนะครับว่าตอนนี้ทางด้านของน้องฟาร์มพยายามจะเบียดจะเดินอย่างเดียวแต่เพชรไม่ตกใจนะครับโอ้โหเรียกว่ามีโต้วงในก็ดูว่าไม่เสียเปรียบด้วย เอาละครับเกมการชกตอนนี้นี่เบียดคู่ขี้เหลือเกินดูลูกขวางลูกแทงนะครับเอาทำได้ดีวงในพยายามจะเบียดจะกดตัวสูงลงมาแล้วนะครับทางด้านของน้องฟาร์ม
โอ้โหจังหวะเมื่อสักครู่เพชรนี่กากบาทขวางหน้าไว้เลยครับ น้องฟาร์มพยายามจะแหมเอาคอมาเอาคอมาแต่ได้ไม่เต็มคอครับเดินเข้าหาต่อเลยครับน้องฟาร์มครับ โอ้ยเตะลูกนี้ครับแม่ ลอยละล่องไปเลยครับ
คนหนึ่งเตะล่างคนหนึ่งเตะบนแล้วครับ คนโดนเตะล่างก็กลิ้งเข้าไปตามระเบียบครับ
โอ้โหเอาละครับตอนนี้เริ่มจะเร้าใจมากขึ้นเดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่
เงิน110 ปอนด์เท่ากันครับคู่นี้
3 ยกนี่เกมการชกก็ถือว่าโอ้โหสู้กันสนุกแล้วครับ มาดูนะครับยกนี้นี่ทางทีมงานนี่สั่งให้ทางด้านของเพชรนี่เดินเบียดบ้างแล้วนะครับรูปร่างก็ได้เปรียบนะครับอย่าไปชกตั้งรับอย่างเดียวนะครับดูครับแต่ว่าเป็นน้องฟาร์มนะครับที่ชิงจังหวะเดินก่อนครับ
ซ้ายหลุดเจอขวาครับโอ้โหเอาซ้ายมาก็โต้ขึ้นด้วยซ้ายครับ จังหวะเดินเข้าไปทำจังหวะเข้าไปแลกแข้งครับ น้องฟาร์มแข้งซ้ายครับ วงในเด้งก่อนเลยครับทางด้านของเพชรครับแต่โอ้โหลูกนี้แม่หัวไปหลุดนอกเชือกครับเพชร
หัวหลุดไม่เป็นไรครับตัวอย่าหลุดไปครับ อ่ะ ว่ากันต่อครับ เพชรขยับบ้างแล้วครับเอาโยกไปน้องฟาร์มไม่รอครับโยกได้โยกไปครับน้องฟาร์มบอกขอเตะก่อนเพชรแข้งขวาโดนเกี่ยวครับน้องฟาร์มเกี่ยวได้เกี่ยวแล้วปล่อยครับเปลี่ยนมาจับในแต่ว่าเป็นจังหวะของเพชรครับที่เด้งตีไป2ที น้องฟาร์มก็ไล่แขนกดแขนขวางหน้าแล้วก็ตั้งกำแพงครับเอารูปเอาทรง
แต่ว่าเกมการชกตอนนี้นี่แลกกันสนุกนะครับเพราะว่าทางด้านของเพชรนี่เปิดเกมก็ดูว่าทำได้ดีนะครับนี่แหละครับแข้งขวาไปนี่โดนเกี่ยวแต่ก็มีโต้นะครับดูนะครับน้องฟาร์มวงในพยายามจะขวางสู้แล้วตอนนี้เพชรไม่สนนะครับเบียดได้ปล้ำได้เอาแล้วครับเริ่มจะตีได้ด้วยครับ เกมการชกก็ถือว่ายังคู่ขี้สูสีนะครับ ยกนี้นะครับเดินมา3ยกยกที่4นี่ออกมาชกในเกมตั้งรับนะครับโอ้โหไม่สนเลยครับตอนนี้เริ่มจะเดินเร็วขึ้นแล้วด้วย
โอ้โหฉากตัวเองออกมาครับ พยายามเดิน ทวงถามเลยครับเพชรครับ เอาคอมานี่ครับ วงในครับเข้าได้หรือเปล่าครับเอาเจอแข้งแล้วก็โต้คืนด้วยแข้งขวาไปก่อนครับ เจอล้วงลำตัวมาวงในจับติดแล้วครับตีได้ไม่ได้ครับตีได้ไม่ได้ยังไม่ได้ครับกรรมการก็ต้องแยกแล้วครับ
เอาละครับต้องขยันต้องออกให้เห็นออกให้เป็นชุดๆนะครับทางด้านของเพชรเพราะว่าดูว่าจะมั่นใจไปแล้วนะครับทางด้านของน้องฟาร์มนี่ออกมาชกตั้งรับแล้วคอยโต้สวยๆนี่แหละครับสกัดเอาไว้โอ้โหชกไปชกมานี่ดูว่าน้องฟาร์มนี่จะมั่นใจเหลือเกินดูวงในนะครับตัวเล็กนะครับแต่เวลาปั้มในนี่ขึ้นบนครับ แล้วก็ทำได้ดีด้วยครับ
ชกไปชกมาเริ่มจะเห็นหมดแล้วแหละครับ เกมของน้องฟาร์มครับ
แต่จริงๆแล้วเกมคู่นี้นี่นิดเดียวครับ อยู่ที่การวางแผนการชกครับ น้องฟาร์มถือว่าอยู่ในแผนครับขณะที่เพชรเองครับดูครับ จังหวะเดินทำได้ดีครับแต่เดินได้ไม่ต่อเนื่องนะครับขณะที่จังหวะตั้งรับ ก็รับได้ดีเช่นเดียวกันแต่ว่าแหมทรงมันไปถอยซะเยอะครับแต่ว่า ยังทำหน้าที่ได้ดีอยู่ครับตอนนี้ครับพยายามจะปล้ำในแต่ว่าโดนน้องฟาร์มขวางและสับซ้ายไปทีครับ
โอ้โหเอาละครับเริ่มจะถอยเลยนะครับโดนเข้าไปทางด้านของเพชรเดี๋ยวมาดูกันยกสุดท้ายนะครับ
3 นาทีสุดท้ายครับ อย่างที่พี่อาลีบอกเลยครับหมัดกับศอกครับหน้าหมัดขวามาเลยครับหมัดขวาตรงๆครับ แต่เจอแข้งเข้าไปครับ เอา เล็งครับน้อง เล็งเข้าไว้ครับ ได้ไม่ได้ปาฏิหาริย์เกิดไม่เกิดครับ มีศอกปาฏิหาริย์หรือเปล่าครับ สวมวิญญาณครับสวมวิญญาณฟลุกน้อยเมื่อวานครับ
พยายามจะเบียดต่อยหมัดนะครับแต่ว่าโอ้โหโดนทางด้านของน้องฟาร์มนี่ล็อกเอาไว้ก่อนเลยนะครับ ไม่ให้ทางด้านของเพชรนี่มีจังหวะทิ่มหมัดนะครับดูนะครับว่ายังพยายามเบียดเข้าหา ต่อยหมัดฟันศอก เอาละครับ 100,000 บาทนะครับชนะไฟนี้นะครับต้องทำให้ได้ครับ
พยายามจะเดินต่อยหมัดครับทางด้านของเพชรครับขณะที่น้องฟาร์มเองนี่ มั่นใจแล้วครับ ชกแบบเน้นป้องกันตัวครับดูครับยกกาสูงเลยครับแต่ว่าเพชรตบซ้ายแล้วก็สับศอกขวาแต่ว่ายังไม่เข้าครับ มาถึงตรงนี้ก็เรี่ยวแรงพละกำลังก็ถดถอยลงไปแล้วครับ การเดินก็อาจจะช้าอ้าวขวาต่อยเข้าแล้วอ้าวสองมาตินเอายังไงครับเพชร
ทำท่าจะย่อให้เห็นเหมือนกันนะครับดูเอาแล้วครับเอาโอ้โหเรียกว่าพอเกี่ยวได้นี่โดนบวกเลยครับมาแล้วครับต้องฮึดนะครับเหลืออีก1 นาทีครึ่งนะครับให้ทางด้านของเพชรนี้ได้ลุ้นวงในตีเอาแล้วครับเดินต่อยหมัดดีๆตอนนี้นี่ทำท่าจะลืมช็อตหรือเปล่าครับอย่าช็อตนะครับทางด้านของน้องฟาร์ม
เข่าไม่เอาครับน้องครับตอนนี้ <laughs> หมัดกับศอกครับจัดไปครับ ไม่ถึง1 นาทีละ จะมีวินาทีชีวิตเกิดขึ้นหรือเปล่าครับมวยคู่นี้ครับ เตะขวาครับ เพชรเตะขวาเพชรเดินเข้าไป หมัดซ้ายหมัดขวาแต่ไม่ยังไม่ถึงครับ เสียบเข่าครับเสียบซ้ายเสียบขวาเด้งตีซ้ายครับ
เอาละครับทำท่าจะหยุดทำท่าจะตัวแข็งเหมือนกันนะครับเอาตอนนี้สนุกแล้วครับมาพยายามจะเร่งแล้วครับทางด้านของเพชรน้องฟาร์มต้องขยันโต้นะครับหยุดไม่ได้นะครับ
เพชรนี่บรรยากาศดีขึ้นมาเลยนะครับบรรยากาศของเพชรดีขึ้นมาครับแต่เวลาที่เหลือแซงทันไม่ทันเท่านั้นเองครับ แต่น้องฟาร์มดูไม่ตกใจครับ เอายังไงดีครับ เป้าเล็กหรือเป้าใหญ่ดีครับ เจอแข้งเข้าไปอีกครับแหมเข้าจะไปทำสักหน่อย หมัดซ้ายหมัดขวาก็สืบไม่ถึงครับแข้งซ้ายโดน เอา
ดูว่าทั้งหมัดทั้งแข้งนะครับทำได้ดีนะครับตอนนี้แต่ว่าจะทันหรือเปล่านะครับโอ้โหเอาแล้วครับดูว่า ทางด้าน ของน้องฟาร์มเองนี่ก็ จะตั้งรับอย่างเดียวไม่ได้นะครับเพราะว่าเพชรนี่ยกนี้นี่ทำได้ดีเลยนะครับ
เอาทีมงานน้ำเงินสั่งพอเลยครับโอ้โหเกมคู่นี้ยังไงแล้วครับ
เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการนะครับว่าจะออกทางฝั่งไหนนะครับ อัดฉีด 100,000 บาทนะครับจะทำได้หรือเปล่านะครับจะออกแดงหรือน้ำเงินนะครับต้องติดตามนะครับ เอาละครับโอ้โหเสมอครับไล่ไม่ทันนะครับคู่นี้โอ้โห เอาละครับแต่ถือว่าทำหน้าที่ได้ดีด้วยกันทั้งคู่ครับ โอ้โหยกสุดท้ายนี่เกือบไปเหมือนกันนะครับทางด้านของน้องฟาร์มนี่ไปตั้งรับเยอะนะครับปล่อยให้ทางด้านของเพชรนี่ทั้งหมัดทั้ง แข้งทั้งศอกนี่มากันเป็นชุดเลยนะครับโอ้โหนี่น่าเสียดายนะครับ เงินอัดฉีด 100,000 บาทนะครับ